สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ชุดสรุปไทยนะครับ 16 เมษายนนะครับ 2 ตัวบนของเรานะครับ วันนี้ ก็จะมีนะครับ 2 ตัวบนนะครับ ผมจัดไว้แล้วเรียบร้อยแล้วครับ ผมจัดไว้แล้วนะครับ พี่น้องป้องปาย นะ เอาดูกันนะครับ เด่นไปที่เลข3นะครับ เลข3นี่เด่นนะครับ 10 บนนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับพี่น้องป้องปาย นะ นะครับ3036นะครับ36นี่ชอบมากๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับ35 36 39นะครับที่ผมชอบวันนี้นะครับ นะ ผมชอบมากๆเลยนะครับ หวยรัฐบาลไทย 16 เมษายนนะครับพี่น้อง นะ ดูกันเอาเองนะครับ มีแค่6ชุด เท่านั้นเองนะครับ39 35 36นะครับ ผมชอบมากๆเลย พี่น้องเอ่ย2ตัวบนนะครับ2ตัวบน16 เมษายนนะครับ16 เมษายนนะครับ ดูกันเอาเองนะครับ วันนี้ผมชอบเลข3นะครับ นะลองดู เลข3นะครับ35 36 39 ดูกันนะครับ มี6ชุดนะครับ ที่เด่น ที่สุดก็คือ35 36 39นะครับพี่น้องป้องไป นะครับที่ผมชอบวันนี้ นะ2ตัวบนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ